เอายังเอายัง
โอเคอ่ะ
โอเค นับให้ด้วย
หนึ่งสองสาม
ไม่ให้เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีทั้งชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา จะเพียงปากจะทำเพลงก็ไม่ให้เงาปากเลยนี่นา คงไม่ว่านะเขากันเบอร์เธอนิดนึง ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน เธอก็คิดถึงฉัน ช่วยขยับให้รู้บ้างฮะ กลัวปล่อยเธอว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ จะกลายมาจอแจเธอ ที่จะพาไปยิ้มให้ใคร
ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน เธอคิดถึงฉันช่วยขยับให้รู้บ้างเถอะ กลัวปากเธอว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ
จะกลายมาจอแจเธอ เดี๋ยวจะพาไปยิ้มให้ใคร เฮ้ อ้าวลืม
ลืมอะไรอ่ะ
เพราะว่าก็อย่าลืมมางานคืนถิ่นกันนะคะ
สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับ ไว้เจอกันนะครับ
เย้